สวัสดีจ้า วันนี้แม่ก็จะพามาแกงขี้เหล็กนะคะ สูตรยายแม้นอีกแล้วจ้า แกงขี้เหล็กใส่หน่อไม้นะจ๊ะ หน่อไม้เสี้ยน หน่อไม้ต้มบ้านเรานี่แหละจ้า ต้มให้จืดจ้า นี่อุปกรณ์ของเรานะจ๊ะ ก็มาขยี้ใบยะนางก่อนเลยนะคะ บ้านแม่ก็จะใส่ทั้งปลาร้า ใส่ทั้งกะทิ ใส่ทั้งใบยะนางนะคะ ใส่ทั้งน้ำใบยะนางเนาะ เราก็ขยี้ยะนางแบบนี้เลยจ้า ขยี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ยะนางมีสีเขียวปี๋ๆแบบนี้เลยจ้า เพื่อความนัว เพื่อความอะไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการกรองเลยจ้า โน่น ถ้วยอยู่นี่ก็เทหกไปนู่นเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็มาดูเนื้อนะคะ แม่ก็ไปซื้อเนื้อมานะจ๊ะ แม่จะไปซื้อเนื้อโครงมานะจ๊ะ แต่ไม่มีเนาะ เขาบอกว่ามีเหลือแต่เนื้อเศษค่ะ ไปช้าไปนิดนึงจ้า แม่ก็เลยบอกว่าได้ๆ อะไรเงี้ยเนาะ แต่แม่ต้องการเนื้อติดมันเนาะ มาแกงมันจะได้แซ่บๆ แต่เขาไม่มีอะ ทำไงได้เนาะ เราก็ต้องกินไปแบบนี้เลยจ้า ใส่ไปด้วย ก็จะมีเอ็น มีหนัง มีอะไรอย่างงี้เนาะ มันเป็นเนื้อเศษนะคะ ไม่เป็นไร เราจะเคี่ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะ ให้มันอร่อยอร่อย ให้มันนุ่มๆนิดนึงนะคะ แม่ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วแม่ก็มาตำกระชาย แล้วก็พริกกระชายอ่ะ ตำให้ละเอียดเลยเนาะ แม่มาตำเพิ่มนะคะ เพราะในพริกแกงที่ซื้อมาเขาไม่มีกระชายที่เขาไม่มีกระชายน้อย เขาไม่ได้ น่าจะไม่ได้ใส่กระชายเนาะ แม่ก็ต้องการความหอมนะคะ แม่ก็มาตำเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งหม้อเลยจ้า ตั้งหม้อเสร็จก็ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำกับกระชายลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ ให้พริกแกงแตกมันนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เนื้อของเราลงไปเลยค่ะ เนื้อที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมกะทิไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ ขี้เหล็กของเราไปแล้วก็เป็นหน่อไม้ที่เราขูดไว้นะคะ เราใช้ช้อนส้อมเสี้ยนไว้เนาะ แม่ที่บ้านเรียกว่าเสี้ยนหน่อไม้เนาะ เสี้ยนคืออะไร คือกรีดให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วแม่ก็เติมน้ำใบยะนางลงไปนะคะ นี่สีสันเริ่มมาแล้วน่ากินอ่ะ พากไปก็หิวอีกแล้วจ้า แล้วแม่ก็เติมกะทิไปอีกนิดนึงนะจ๊ะ ใส่รสดีค่ะ น้ำปลาร้าเด้อ แม่ก็ต้องการความนัวนะคะ แม่ก็จะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำตาลลงไปอีกนิดนึงนะจ๊ะ ใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แล้วก็เคี่ยวไปแบบนี้เนาะ สักพักหนึ่งแล้วก็เติมใบมะกรูดนะคะ อันนี้ใกล้จะสุกแล้วนะ แม่ก็เคี่ยวไปนานมากแล้วเนาะ เคี่ยวไปประมาณ 20 นาทีได้แล้วจ้ะ คือแบบหอมน่ากินมากเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า แกงขี้เหล็กใส่หน่อไม้สูตรแม่เองจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ